อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีเมนูสนุกๆทานเล่นระหว่างวันอย่างไก่ซ่อนชีสมานำเสนอครับขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราหั่นเนื้อไก่กันครับ วันนี้ครับผมเลือกใช้เป็นอกไก่ครับและหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งชิ้นครับให้ได้ชิ้นประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราทอดหมดชิ้นแบบนี้นะครับจะทำให้เราทอดแล้วข้างในไม่สุกครับใช้มีดกรีดด้านในแบบนี้ครับทำให้เป็นช่องเพื่อที่เราจะใส่ชีสเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวเราหมักไก่ด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกไทยป่นครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้น้ำซอสลงไปในเนื้อไก่เลยครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาใส่ชีสกันครับ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันกลัดครับเพื่อไม่ให้ชีสไหลออกมาข้างนอกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาผสมแป้งทอดกรอบกันครับเริ่มจากแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับเทแป้งทอดกรอบตาฉลากทองลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แบบนี้ครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เดี๋ยวเรานำไก่ชุบลงไปในแป้งครับแบบนี้ครับ ต่อด้วยนี่ครับชุบเกล็ดขนมปังครับ นี้เลยครับ ทอดเลยครับ สำหรับน้ำมันครับเราควรใช้ไฟอ่อนครับเพื่อให้ไก่ของเราสุกแบบสม่ำเสมอครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงข้างนอกอาจจะไหม้ก่อนและข้างในไม่สุกครับ กลับด้านครับ แป้งทอดกรอบของเราครับมีสีเหลืองทองกรอบด้วยครับนี่เลยครับ ตอนนี้ไก่ของเราสุกแล้วครับเดี๋ยวเราซับน้ำมันไว้ครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวเราแกะไม้กัดออกแบบนี้ครับ หั่นไก่ของเราครับ เดี๋ยวเราจัดจานกันครับ เทคนิคการจัดจานวันนี้ครับเดี๋ยวเราโชว์ชีสยืดๆแบบนี้ครับเพื่อเพิ่มความน่ากินครับ ใส่ผักสลัดของเราลงไปครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ซ่อนชีสลองทำทานกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว